ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
เบิ่งนี่ครับผมพี่น้อง FC ครับ อุ่นต้มหน่อไม้ข้างทางครับผมแซ่บๆเลยมื้อนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมกลับมาพ้อกับบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ 27 เดือน 5 2025 นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินกันว่ามื้อนี้อัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเอาโทรศัพท์ก่อน <laughs> ส่วนอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนะครับผมตอนนี้เวลา 8:32 น.นะครับผมวันที่ 27 เดือน 5 2025 นะครับผมอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 0.2253 นะครับผม เรทเงินก็อยู่ประมาณนี้บ่ขึ้นบ่ลงบ่ไปหน้ามาหลังแล้วก็บ่ไปหลังมาหน้าครับผมนี่อัตราการแลกเปลี่ยนนะครับผม 0.2253 นะครับผมส่วนเมนูหลังเลิกงานมื้อนี้นะครับผมสิเฮ็ดเมนูนี้ ผมสิตำบักถั่วครับผมนี่ บักถั่วครับบักถั่วบักถั่ว บักถั่วญี่ปุ่นนี่นะเป็นคล้ายๆบักถั่วฝักยาวบ้านเฮาแหละนะครับผมนี่ บักถั่วนี่ซื้อมาในราคา270 เยนครับผมรวมภาษีแล้วนะครับผมเพราะว่าราคาตัวง่ายๆนี่ยังบ่ได้รวบแหวงโอ้ยังบ่ทันได้บวกแวกยังบ่ทันได้รวมภาษีนะครับผมอันทางล่างนี่ตัวน้อยนี่รวมภาษีแล้ว270 บาทโอ้270 เยนนะครับผมแต่ผมสิไล่เป็นเงินบ้านเฮาซิเบิ่งว่า บักถั่วซ้ำนี่คิดเป็นเงินบ้านเฮามันสิเป็นเท่าใดกับอัตราการแลกเปลี่ยนณปัจจุบันณตอนนี้นะครับผม270คูณ 0.2253 นะครับผม ปั๊บ นี่ครับผมประมาณ60 บาทครับผมพี่น้อง FC ครับนี่60 บาทบักถั่วถุงนี่นะครับผมแล้วกับบักเขเลน บักเขเลนซื้อมาในราคา105 เยนนะครับผมนะรวมภาษีแล้ว ของเจ้าของกำลังเป็นมากเดี๋ยวให้ของผมเป็นมากก็แล้วก็ซิบ่ได้ซื้อกินแล้วนะครับผมหลังจากนี้ไปอ่ะ แต่ผมสิคิดเป็นเงินบ้านเฮาซิเบิ่งนี่105 105คูณ 0.2253 ประมาณ23 บาทครับผมนี่บักแคเลนเนี่ยได้จากอันเนี่ยได้จากหน่วยนี่2 4 6ได้เก็บหน่วยนะครับผม <laughs> อย่างเมนูมื้อนี้ง่ายๆครับผมเอาแบบบักซ่วงว่าซ่วงว่าจากหน่อยครับผมมื้อนี้ผมสิ ทอดไข่แล้วก็ตำบักถั่วนะครับผมแล้วก็กินกับต้มหน่อไม้ครับผมบอย คักผมบอกไว้โลดมื้อนี้ครับผม หลังเลิกงานนี่สิครับ เดี๋ยวล่างบักทั่วกันอันดับแรกอะ คลิปเรียวๆยาวๆนะครับผมมันเป็นคล้ายๆบักทั่วปีบ้านเฮาเลยครับผมพี่น้อง FC ครับบักทั่วปีบักน้อยอัน บักทั่วน้อยอันสั้นๆนะ ตำเสียบเด้อทั่วปีอะตำนัวดีขนาดเด้อผมสิบอกไว้ให้ มึงซิมด้วย ครับ มันเป็นคล้ายบักทั่วปีบ้านเฮาเลย อยู่ญี่ปุ่นน่ะ ผมจะบอกให้เขาซื้อกินแต่เป็นหน่วยอ่อนมัน เขาซิว่าปล่อยให้มันยาวนะครับผม เขาจะบอกว่าฝักยาวกันเขาจะกินตอนอ่อนๆเนี่ยตอนที่มันแก่กันยังมาเฮาน่ะเขาบ่กินเนี่ย นะครับผมสังเกตเบื้องอ่ะ ตรงนี้เขาเอาไปขายในซูเปอร์ก็เลยนะครับผมเขาที่กินแต่เฉพาะสมัยอ่อนน้อยๆเขียวๆแก่ๆอยังไม่เราใส่มันตึงๆจากน้อยก่อนนั้นบ่ค่อยสิกินกันนะครับผม อยู่นี่บ่แม่นนะครับผมอยู่นี่เท่าที่สัมผัสมาเด้อนะครับผม <laughs> ไข่เจียวแซ่บๆหลังเลิกงานนะครับผม กินทอดไข่กับตำบักทั่วนี่เว้ยมันก็เข้ากันไป ว่าอีหยังก็แล้วครับ ให้กบปีกับกองหมดแล้ว ง่ายๆเลยวันนี้นะ โอ้ยอยากหลับอยากนอนครับ กาเดือคืนแรกนี่ปีเอียงไปแต่ตายอีหลีดิ เมื่อวานนี่ไปยามพี่น้องเมื่อวานนี่เอื้อยเพื่อนมาหาเอื้อยเพื่อนมาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับผมเมื่อวาน เอื้อยเพื่อนมาเที่ยวญี่ปุ่นก็เลยเอาหน่อไม้ไปฝากเอื้อยเพื่อนนำนะครับผม เพื่อนเอาของมาให้ตั้งหลายเลยว่าสิเป็นอึ่งเป็นเห็ดเป็นหยังเห็ดเพาะก็มีครับผมเดี๋ยวผมทดลองเบิ่งผมลองซีดอย่างสู้กินนะครับผมของฝากจากไทยแลนด์ครับผมขอบคุณหลายๆนี่ก็ตัวหลายๆครับผมเป็นเอื้อยของคนทางบ้านนะครับผมเป็นป้า เพื่อนมาหากว่าเพื่อนนะครับผมอยู่เมืองเดียวกันนี่แหละครับผมอยู่จังหวัดเดียวกันแต่คนละเมืองเนาะเพื่อนที่อยู่ในนาโกย่าไปหาเพื่อนเมื่อวานนี้นะครับผมไปยามเพื่อนแล้วก็พอดีของไปซื้อของเมื่อวันเสาร์ ไปซื้อของวันเสาร์ได้หน่อไม้มาพอดีก็เลยเอาหน่อไม้ไปฝากเพื่อนนะครับผมได้ของกับแบงไว้ถ้าต้มนี่แหละนะครับผมพี่น้อง FC ครับ เพื่อนเอาอย่างมาให้เนี่ยนะโอ้บักหลายอย่าง ถึงอึ่งปิ้งอึ่งว่า เห็ดไข่เห็ดเพาะ ปลาหมึกหงปลาหมึกแห้งบักพริกพงบักพริกผงโอ้ บักหลายนะครับผมมันเอามาให้นะ ผมก็ได้แต่น้อยไปต้อนเพื่อนนะครับผมเอาหน่อไม้นี่แหละ เอาหน่อไม้แล้วก็ซื้อปลาดงปลาแดกซื้อผงชูรสไปฝากเพื่อนนำนะครับผมผงชูรสที่ผมไปซื้ออยู่ ร้านไอบราซิลนะครับผมที่ผมปั่นจักรยานไปไกลไปผู้เดียวมานะ ขากลับมามาแวะเบิ้งหน่อไม้บ่ได้ตั้งใจว่าสิแวะเบิ้งดอกนะครับผมมองนั่นน่ะ ขี่ผ่านเราเห็นหน่อไม้ก็เลยจอดหักเอาแล้วไม้ อยู่ข้างทางเลยนะครับผมบอสคักแง่อีหลีมัน หน่อไม้ก็หลายหลายครับผม เป็นตะมัน แต่ว่าหน่อไม้อันนี้ต้มค่อนข้างที่นานจืดนะครับผมหน่อไม้ที่ผมไปเอามาเมื่อนั่นน่ะ ต้มนะค่อนข้างที่นานจืดอยู่นะครับผมต้ม2น้ำ3น้ำก็ยังเป็นขมๆอยู่นะครับผม ผู้ใดเอามาก็ ผู้ใดมีสูตรก็บอกแน่นะครับผมหน่อไม้อันที่ผมไปหักมานะล่าสุดเนี่ยนะครับผม ต้มนานจืดขนาดเลยนะครับผมผู้ใดมีสูตรบ่นะครับผม ซอยเสียซอยบอกไง เดี๋ยวหยุดงานวันเสาร์นี่วันอาทิตย์นี่น่าจะไปหามาไว้กินอีกอยู่ หักมาต้มไว้ใส่อันหักมาต้มใส่ตู้เย็นไว้นะครับผมใส่ช่องฟรีซไว้ นี่ครับผม ได้การแล้วทอดไข่เดี๋ยวผมจะทอดไข่สักก้อนนะครับผม ทอดไข่แล้วค่อยซีตำบักทั่วนะครับผมแป๊บเดียวหนึ่ง ป๊าดน้ำมันขวดนี้ตั้งแต่โดนละเดือนนุ่งยานี่2งานนี่บ่ได้ไปซื้อนั่นเลย บ่ได้ไปซื้อมันหมูมาเกียวไว้นะครับผมปกติที่ซื้อมันหมูมาเกียวเอา นี่แหละครับบรรยากาศหลังเลิกงานพี่น้อง FC ครับ เฮ็ดเนื้อยุ่ยมากินนี่แหละครับผม เฮ็ดเท่านึงให้มันกินได้อีก2คาบ3คาบคุณ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมจะไปซื้อข้าวเหนียวอยู่บ่ได้ซื้อข้าวเหนียวไว้นะครับผม ส้มผักกำลังแซ่บเลยส้มผักเฮ็ดไว้นะครับผมโอ้ยคักอยู่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วครับผม มีฮอดอึ่งมีฮอดปิ้งอึ่งมีฮอดว่าอึ่ง ต้มอึ่งแซ่บๆสู่พี่น้อง FC เบิ่งจากมืออยู่ แกงเห็ดเผาะสู่พี่น้อง FC เบิ่งจากมืออยู่ นะครับผม ชู สูตรผมนี่ทอดไข่ต้องเจียวกระเทียมก่อนนะ บางคนเพิ่นบ่ใส่กระเทียมเจียวได้ครับผม สูตรนี้มันสูตรอาซีมาซ่อ สูตรลับ สูตรผมนี่ทอดไข่นี่ให้มันสุกข้างเดียว อีกข้างนึงผมจะไม่ให้มันสุก ผมว่านะทอดไข่นะถ้ามันสุกหลายมันอะไรมันบ่แซ่บผมว่านะ ให้มันพอหึมๆนี่ครับผมทอดไข่นะผมมักสูตรนี่ดิ ป๊บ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  ป๊บนี่ เรียบร้อย พอแล้วครับ ประมาณนี้ทอดไข่ผมให้มันพอหึมๆครับผมให้มันสุกหลาย สีมึงด้วย หอมน้ำปลาดิทอดไข่เนี่ย ด้วยกัน อันนี้ก็ปิดแล้วล่ะ เมื่อวานนี้ก็ต้มคักต้มแน่เรานะครับผมต้มน้ำใหม่นะต้มว่าสองน้ำสามน้ำเราผมต้มเมื่อวานนี้ก็เด็กเนาะ มันนานจืดครับ มันก็คือหน่อไม้ที่ผมไปหักมาอันสมก้อนนี่นะครับผมอันนี้นอน้อยนอน้อยบ่เพียแต่ว่าต้ม โอ้ต้มไปสองน้ำมันยังขมอยู่นะครับผมว่า มันเป็นน้ำอิหยังวะ นี่ครับมีสูตรผู้ใดมีสูตรบอกนี่ด้วยครับผมต้มสูตรเลย นี่ครับบักพริกกับเผ็ดเผ็ดที่ในพริกร้านเวียดนี่ครับ ตำบักถั่วแซ่บๆสู่พี่น้อง FC เบิ่งกันนะมื้อนี้ นะครับผม คน ตำบักถั่วปีญี่ปุ่นครับ ว่ะ ก็มากแล้วแหละนะออกกาบมาได้กินจังซี่นะครับผม ต้องพูดถึงว่าต้องถามหาที่ คักปัญญังแล้วนะ ตัดเอาเลย มันยังอ่อนๆอยู่ดินะบักทั่วนะครับมันยังพอได้เท่าพอได้กันตึงคือดีคือบ้านเราเลยดิ นี่ครับผมเรียบร้อย โอ้มีบักกอกใส่นะ มีบักกอกใส่มีนะไฟจังครับผมตำบักทั่วนะ เสียงดัง ยกก้นโคกจากหน่อย <laughs> มา ตำเทิงบ่ได้ ไอ้นั่นสิหรู ตำใส่พื้นวงกบอันประตูห้องน้ำเอาครับ อู้ขาดแต่บกกอกว่ะ มีบกกอกแซงให้จังแล้วผมไม่น้องซี น้ำปลาแดกลงไป ผงนัวครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่นี่บ่แซ่บเลยเด้อ <laughs> น้ำปลาครับ อันนี้น้ำบักนาวด้วยครับผมพี่น้อง FC ครับ ซื้อเป็นหน่วยมากินบ่ไหวหรอกครับผม มันแพงครับซื้อเป็นหน่วยนะหน่วยหนึ่งหน่วยละร้อยกว่าเยนร้อยกว่าเยนมั้งเนาะ หน่วยละ20หน่วยละ23 บาท24 บาทพอเด้ออยู่บักนาวอยู่ญี่ปุ่นหน่วยหนึ่งนะครับผมใช้เล่นครับ ปลาถึงกินเนาะหอมหุยๆอยู่ครับผม คักปัญญาแล้วนี่ ตำบักทั่วยังมื้อเช้านี่มันคักแล้วครับผม ผู้ใดตำกระแซ่บตำบักทั่วเนี่ยมันนัวดี ได้การแล้วครับผมนะ อุ้ย สุดผมบอกไปรวดเมนูมันนะ ผมครับผม ซิมกันเด้อซิมอีกก่อน <laughs> น้ำลายแตกครับ อมล้ำอยู่ขนาดปะ กับทอดไข่ ไปครับผมกินข้าวกันไปนะแต้งพาเข้ากันนะผมเรียบร้อยแล้วตำบักทั่วทอดไข่ต้มหน่อไม้ คัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
มาครับผมพี่น้อง FC ครับ กินข้าวง่ายนำกันเมื่อไหร่ครับผมตำบักทั่วทอดไข่แล้วก็ต้มหน่อไม้ที่ไปหามาเมื่อนั้นนะครับผมพี่น้อง FC ครับนี่ นี่หน่อพอดีพอดีเลย ได้การครับผม ว่ะ ตำบักทั่ว ต้มหน่อไม้ทอดไข่โอ้ย เมนูเศร้าเนี่ยจังกูเนาะ จังเป็นจังครับผมโอ้ย คัก <laughs> เมนูเศร้านี่ครับผมพี่น้อง FC ครับ แม่นคักแม่นแน่หลายวะเนาะ ว่ะ ต้มหน่อไม้ตำบักทั่ว ทอดไข่ อู้ดปุ่นเนาะ ขออนุญาตใส่มือกินแบบนี้ หน่อไม้อันนี้เนาะ หน่อไม้หักอยู่ข้างทางนะครับผม หน่อเพกบ้านเฮา ขาดแต่ข้าวเหนียวเนาะน้อง FC ทอดไข่ตำบักทั่วเนี่ยมันคัก แซ่บ เดี๋ยวผมจะไปเอาของฝากจากไทยแลนด์มาซิมซูเบิงครับ เพนเพนเพน <laughs> อันนี้ของฝากจากไทยแลนด์เนี่ยนะครับผม ดึงดึงดึง อึงอ่าง <laughs> ซิมซูเบิงตัวนึงกันเดี๋ยวมื้อหน้าไว้หาเมนูให้แซ่บๆอันนี้เพิ่นปิ้งมาแล้วทั้งปิ้งทั้งตากแดดมาด้วยนะครับผม ครับลอง ปิ้งอึ่ง แข็ง บ่ได้เวียบนะต้องเวียบก่อนเนี่ย ครับผม ปิ้งอึ่งเผา ก็ นัวดีครับ เห็นปะ ปิ้งอึ่งเผา <laughs> เดี๋ยวผมเวียบก่อน นี่ครับผมอันนี้เวฟมาแล้ว เวฟมาที่กินง่ายป๊าดย่างหอมคนทางบ้านเพื่อนเอียบมาให้ครับผมนะ ถึงปิ้งถึงงานเลยนะ เดี๋ยวมื้อหน้าที่ต้มส้ม ของมักผมเลยเนี่ย อึ่งอ่ะ ครับ ครับ น้องจะเห็นปะ ขออนุญาต หยับกล้องจากหน่อย นี่ครับผม แซ่บอ่ะ นัวดีดีตามบักทวนครับผม ปิ้งอึ่งครับ แม่ไข่ป่ะเนี่ย ตัวนี้บ่ไข่ อึ่งฝนแรกเลยนะครับผมพี่น้อง FC ครับอึ่งฝนแรกเลย ไข่เจียว แบบนี้นะครับ เหรอ นี่ครับผมหน่อไม้ หามาเฮ็ดเองกินเอง ปิ้งอึ่งของฝากจากไทยแลนด์ กินมื้อละตัวสองตัวก็พอละกินได้เดียวบ่ได้มันสิเบิดนะครับผม กรอบเลยครับ มาผม ตำบักถั่ว หน่อไม้แซ่บครับ กำลังพอดีเลย ผมมักตำบักถั่วกับทอดไข่นี่แหละ จริงๆแล้วมันแซ่บครับผม ขาดเนาะเป็นข้าวเหนียวที่จางครับ สุด นะครับ แบบ ความสุขจงมีแต่เจ้า <laughs> ก็กินบักแงวเนาะพี่น้อง FC ครับเห็นไหมแบบ ผมมักที่ละกินที่ละมันคักครับผม ทุบเป็นนอ ทุบเป็นนอเป๊ะๆแล้วบัดนี้ แกงใส่เห็ดเผาะอยู่ ผมมีเห็ดเผาะเด้อ เห็ดเผาะได้นั่งเครื่องบินมาแต่ไทยบ่ได้เห็ดเผาะนะเด้อ <laughs> ของแท้อีครับ ครับ ครับครับผมน้องครับ งั้นพี่น้อง FC มากินนำกันอยู่ มาครับผม มุดออกมากินนำกันครับพี่น้องครับ <laughs> มุดออกจากจอมากินนำกันครับผม ปิ้งรสซีนมาแบบย่างดีเลยนะครับผม เอาละ มันคือเบิร์ด อยากโตกัน อันนี้เฮ็ดสุกมาละเพิ่นปิ้งไฟอ่อนนะครับผม ปิ้งคล้ายๆปิ้งพวกคล้ายๆเพชรเป็นก็ยังปิ้งปลาย่างนะครับ นี่ครับผมสิประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตำเครื่องใส่หลายๆเฮ็ดเป็นเคียงอ้อมเฮาอะตำหอมแดงตะไคร้ พริกแห้ง แล้วก็น้ำปลาแดกใส่น่ะ เอาไปคนๆปิ้งย่างโอ้ย หอมไปผมมัน ต้มสิเป็นแซ่บยินนะ ลองต้มกันลองเบิ่งเนาะ คันบ่เวฟแข็ง ต้องเวฟมันร้อนๆก็มากินได้นะครับผม นะ ได้กินต้องกินบ้านเฮาที่นะโอ้ยมีแฮงอะไรพี่น้อง FC น้ำตาเสียไหลบางทีนะ คิดพอสมัยตะกี้ เลิกงานมาเมื่อไหร่ ช่วงวะเลย ผมมักอยู่แบบหน่อไม้นี่นะมันกำลังแซ่บเนี่ย เอาเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง FC ครับก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมอาทิตย์นี้เข้ากะดึกนะครับผมกะดึกคืนแรกก็สิ ลาลอยแน่น้อยก็เลยคิดอยากกินตำนะครับผมตำอย่างเผ็ดๆนัวๆกินก็นะว่าซั่นว่าเฮ็ดงานอยู่คิดภาพไว้นะเฮ็ดงานอยู่น้ำลายแตกพากๆอยู่นะครับผมผู้ใดเป็นคือกันบ่ <laughs> แล้วเป็นแต่ผมผู้เดียวบ่นะครับผม เวลาเราคิดยากอย่างเวลาเฮ็ดงานอยู่น่ะมันจะเห็นภาพลอยอ่องร่องอ่องร่องอ่องร่องมาแล้วตอนนะครับผม <laughs> วันนี้น้ำลายแตกพากอยู่ท้องห้องอยู่จอกจอกอยู่ยามเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง FC เอ้ย <laughs> เยี่ยหัวเยี่ยของนะครับผมจริงๆแหละครับผมเลิกงานมากับพอ โอ้เสียบบ่เสียบอ่ะเบิ่งเอาโลด จังซี่แหละครับผมเลิกงานมากะสิประมาณนี้แหละกะพอได้มาถ่ายคลิป สู่พี่น้อง FC เบิ่งนะครับผมเฮ็ดอีหยังเนี่ยหลังเลิกการเลิกงานมากะ อันดับแรกก็โหดผักซะก่อนแล้วก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับผมมื้อนี้ก็ตำบักถั่วต้มหน่อไม้ทอดไข่นะครับผม สิว่าถือว่ามันสิเป็นเมนู basic เมนูบ้านๆเฮานะครับผมแต่ว่า เฮาได้มากินอยู่จังซี่อ่ะผมบอกเลยว่า อาหารแบบว่าพื้นบ้านอาหาร basic บ้านเฮานี่ มันโคตรมีความสุขมันโคตรอิ่มเลยอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจนะผมก็ยังจะ ปิ้งอึ่งนะครับผมนะกินปิ้งอึ่งเนี่ยกินตัวสองตัวนี่ก็อิ่มบักคักแล้วนะครับผมคือว่าให้ มันอยู่ที่ตัวเฮานะครับผมว่า เฮาจะอีหยังจังใดแบบใดนะครับผมพี่น้อง FC ครับนะครับผมได้กินอาหารแบบนี้ มันสิเป็นตำมั้งเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดยอดแล้วแม้กระทั่งอยู่บ้านเฮามันบ่ได้กินตำบักฮวงตำบักหอยตำโป่งตำปลามันโอ้ยคักหลายสุดหลายผมนะคิดอยากตำปลาอยู่ผมที่ไปหาเลาะซื้อเครื่องมาตำปลาให้มันเครื่องหลายๆอยู่นะครับผม รอติดตามนะครับผมเอาสำหรับที่ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยนะครับผมฝากพี่น้อง FC กดติดตามให้ผมนำแน่นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันทักทายกันได้ผู้ใดมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปมื้อนี้ก็คอมเมนต์ว่ามาเบิ่งนะครับผมส่วนผมก็ที่ขอตัวอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนสักวันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้นอนหลับฝันดีสุขทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ